ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นาชีค่ะ จากสาขา Flagship Store สยามเซ็นเตอร์ค่ะ
เจมส์จากสาขา Terminal 21 พระราม 3 ครับผมน้องใหม่ของเราเลยครั้บ
เย ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับ
โอเคเลยสำหรับวันนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากแบบว่า เห็นบรรยากาศสีชมพูแบบว่าหวานแหววน่ารักสดใสแบบนี้เนาะเรามากัน
ใช่เป็นกลิ่นของความรักที่อบอวล
ใช่ จะเป็นวันสำคัญอะไรไปไม่ได้เลย นอกจาก
วาเลนไท
วาเลนไทน์เย้
น์ครับ
เราเริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
เป็นกลุ่ม bath product ก่อนดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ ว่าแต่ bath product เป็นผลิตภัณฑ์แบบไหนเหรอคะ
ได้ครับ กลุ่มของ bath product นะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับอ่างอาบน้ำครับผมเพื่อช่วงเวลาที่แสนพิเศษตอนที่เราแช่ในอ่างน้ำเลยครับซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น
ว้า ว
2 แบบใหญ่ๆเนาะแบบแรกก็คือ
จะเป็น bath bomb ค่ะ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ จะเป็น bath bomb เน้นฟูแต่ไม่มีฟองนะคะ
ถูกต้องครับ
ตัวนี้เราจะใช้เป็นการหย่อนลงไปในอ่างอาบน้ำค่ะงั้น
ก็ปล่อยออกมาเป็นสีสวยๆใช่ไหมครับให้กลิ่นหอมๆถูกต้องเลยครับผมและอีกแบบหนึ่งนะครับก็เป็นตัวที่สำหรับใช้ในการตีฟองสำหรับอ่างอาบน้ำโดยเฉพาะเลยครับโดยเราจะเรียกเขาว่า
ใช่เลยค่ะหรือที่หลายๆ คนเรียกว่า bath art นั่นเอง ใช่เลยค่ะ
Bubble Bar หรือ Bubble Rune นั่นเองครับผมสิ่งนี้เราต้องขยำกับน้ำที่เปิดจากก๊อกก่อนนะครับแล้วค่อยตีให้เกิดฟองขึ้นมาครับจะเป็นวิธีการใช้ต่างกันเนาะ
Bubble Room ใช่ ใช่เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยเนาะจะเป็นตัว
ครับผม
Love
Love Car Bath Bomb ของเรานั่นเอง
ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ
โอเคเลย อันดับแรกขอลองดมกลิ่นน้องดูก่อนเนาะ
โอเค ได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
หอมค่ะ แล้วก็หวานด้วยที่สำคัญสีน่ารักมากๆเลย
ใช่ครับผมถ้าลองสังเกตดูดีๆน้องจะมีรูปหัวใจเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่แล้ว
อย่างตัว Love Car ตัวนี้ได้ inspiration มาจากเรื่องอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็น inspiration ที่มาจากเรื่อง Herbie ค่ะ Herbie จะเป็นรถน้องเต่าแบบนี้เลยนะคะ ที่เขาสามารถแสดงแบบว่าสื่ออารมณ์กับเจ้าของ แล้วก็สามารถเรียกว่าเป็นรถสื่อรักดีกว่าค่ะ ก็สามารถแบบว่าทำให้คนรักกันได้นะคะ แล้วก็
เหมือนในเรื่องนี้เขาก็จะเป็นตัวที่สำหรับช่วยให้คู่รักเขาประสบความสำเร็จในความรักกันใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อ๋อก็เลยเอามาเป็น inspiration ในการสร้าง bath bomb ตัวนี้
ใช่แล้วที่สำคัญสีพาสเทลน่ารักสดใสมากๆเลย
น้องสวยจริงๆนะครับความจริงน้องมีความหวานเปรี้ยวนะครับแล้วก็มีความ
เนาะค่ะ
floral ในตัวด้วยครับ
น่ารักค่ะ <laughs> ยังหยิบไม่หยุดเลย
<laughs> ครับ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปที่ bath bomb ตัวต่อไปกันดีกว่าเนาะยังอยู่กันที่ bath bomb โอ้โห
ใช่ครับ ถือว่าเป็นแบบ
เด่นมากเลยอ่ะ เป็นตัวใหม่ด้วยใช่
ไฮไลท์ของปีนี้ ได้ครับผมเดี๋ยวให้เป็นผู้ประกาศชื่อเลยครับของเราไฮไลท์
โอ้โห
bath bomb ในปีนี้ครับน้องชื่ออะไรครับ
โอ้โห น้องชื่อ Valentine's Bombshell ค่ะ
ว้าวทำไมต้องชื่อ Bombshell ครับทำไมใช้ชื่อ bath bomb ไม่ได้ล่ะครับผมมันมีความพิเศษยังไง
เพราะว่าน้องจะมีความลักษณะเป็นแบบหอยอะค่ะ แล้วก็เป็นวาเลนไทน์เนาะก็จะเป็น
อ๋อ
love แบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแบบว่าหยิบให้ดู
ได้ครับ น้องชิ้นใหญ่มากนะ
ใหญ่มาก
ใหญ่เต็มมือเลยอ่ะ
โอ้โห
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีเชือกมัดไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เราสามารถเปิดน้องออกมาแล้วก็จะเป็นกลีบกุหลาบนะคะ สามารถแบบทำคอนเทนต์ได้ด้วย
อืม
ก็ข้างในจะเป็นกลีบของดอกไม้เนาะเป็นดอกไม้แห้งทั้งหมด
อืม
7 ชนิดเลย
ครับ
ก็สามารถแช่แบบว่าปลอบประโลมผิว แล้วก็ช่วยแบบว่าทำให้ผิวชุ่มชื่น แล้วก็balancing ผิวไปด้วยนะคะ แล้วใหญ่ขนาดนี้อุ้ย
ใหญ่มาก
อาบคนเดียวไม่ดีแน่ ๆ เลยค่ะ
มันต้องเป็นอ่างขนาดใหญ่ที่เหมาะสำหรับอาบสองคนไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
โอ้ย
อุ้ยโรแมนติกสุดๆเลยอ่ะ
มันพิเศษมาก ใช่ครับผมเขามีingredient นะครับที่น่าสนใจหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว soybean flour ครับตัวนั้นจะเป็นตัวน้ำนมจากถั่วเหลืองที่พอละลายไปในน้ำแล้วครับจะทำให้น้ำมีความนุ่มคล้ายกับนมเลยครับผมก็เลยทำให้ผิวเราเนี่ยนุ่มมากๆใช่
อื ม นุ่ม ใช่เลยค่ะ แล้วก็กลิ่นแบบนี้ ขาดอะไรไปไม่ได้อีกแล้ว
หอมมากๆครับผมใช่ต้องมี rose oil ใช่ถูกต้องครับใครที่ยังไม่มีไอเดียนะครับว่าในปีนี้อยากจะให้อะไรที่นอกเหนือจากแบบช่อดอกไม้ธรรมดาที่คู่รักอื่นๆเขาให้นะครับความพิเศษอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็คือสามารถให้เป็นตัว
มีกุหลาบด้วยนะคะ
Valentine Bombshell ได้
ใช่เลยค่ะ แล้วก็
ใช่ครับ
สำหรับแฟนแฟน Rose Jam นะคะ พลาดไม่ได้เลย เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเหมือนอีกหนึ่งลายเลยที่เป็นทีมเดียวกันเลยกับตัว
อืม
Rose Jam นะคะ
ถูกต้องครับพิเศษมากๆแนะนำเลย
โอเค ได้เลยเดี๋ยวเราไปกันที่ตัวต่อไปดีกว่าเนาะอันนี้ขออนุญาตถือ
ได้เลยครับ หอมมาก
หอม
ใหญ่จัด
<laughs> ดมอีกสักทีหนึ่ง
<laughs> อันนี้ก็ดมกลิ่นหมดแล้วนะ
<laughs>
<laughs> โอเคครับ
โอเค เราจะ move ไปอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวที่สามารถแบบทำฟองในอ่างอาบน้ำด้วยเนาะ
อ่า ถูกต้องครับ
จะเป็นตัว
เป็นตัวทำฟองของเรานะครับผมตัวนี้มีชื่อว่า Strawberry Crumble ครับผมเป็นลายสินค้าในกลุ่มของ Bubble Room นั่นเองเนาะ
ใช่แล้ว Bubble Room คืออะไรคะ
Bubble Room เป็นคำที่น่ารักมากๆเลยครับผมที่เป็นการรวมกันระหว่าง2คำครับก็คือคำว่า Bubble Bar คือตัวตีฟองเลยครับผมกับอีกคำหนึ่งก็คือมาการูนหรือมาการองในภาษาฝรั่งเศสนั่นเองครับผมเพราะสังเกตคือน้องจะดูมีไส้ตรงกลางคล้ายกับขนม
อุ้ยอยากกิ่น
ใช
<laughs> อยากกินอีกแล้ว
<laughs> นะครับความจริงแล้วมาจาก ingredient ที่กินได้นั่นแหละครับนะครับ
ก็ตัวนี้จริงๆแบบว่า inspire เขาน่ารักมากเลยค่ะ
อืม
จะเป็นแบบสตรอเบอรี่แต่ว่าลักษณะ shape ของเขาอะค่ะ จะเป็นหัวใจ
อืม
แล้วก็แบบมีไส้ตรงกลางตรงนี้แบบ
ใช่
ขอกินได้ไหม <laughs> ขอกินได้ไหมเพราะว่าอันนี้จะมีเป็นน้ำสตรอเบอรี่สดอยู่ด้านในด้วยนะลองดมอีกทีไหมคะ
ต้องลองครับต้องลอง นะครับ อืม หอมมากเลยครับศิลปะของทางโรมันเนี่ยครับความจริงแล้วมีวัฒนธรรมทางนั้นด้วยครับที่เขาเชื่อว่าสตรอเบอรี่เนี่ยครับเป็นตัวที่
ทางกรีก
represent เทพแห่งความรักครับก็คือเทพวีนัสนั่นเอง
Goddess เป็น Goddess of Love นะคะ
ใช่ครับก็คือเทพวีนัสนะครับอู้นะครับโรแมนติกสุดๆใช่ถ้าใครชอบฟองก็มาตรงนี้เลยนะครับ
อุ้ย โรแมนติกสุดๆไปเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Bath Product หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับอ่างอาบน้ำนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีแผนไปเที่ยวเร็วๆนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ
อืม
เพราะว่าเราก็ยังมีเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้กับฝักบัวได้ด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องอันนี้ก็จะมีโอกาสในการใช้งานได้ทุกวันเลยใช่ไหมครับผม
ใช่เลยค่ะ และสำหรับปีนี้ก็ เป็น shower gel ตัวใหม่นะคะที่เราทำขึ้นมา แต่หุยบางคนถ้าเคยใช้ก็อาจจะคุ้นๆอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับผม
นั่นก็คือตัว
ตัวที่ชื่อว่าน้อง Love นั่นเองนะครับผมเป็นชื่อว่า Love Shower Gel เลยครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมเขาจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างออกแนว floral หน่อยนะครับพี่นาชีลองดมก่อน
Floral มีความติด floral แต่ว่าก็มีตัดด้วยตัวกลิ่นเปรี้ยวๆนิดนึง
เป็นไงครับ มีความเปรี้ยวๆ floral แล้วก็สดชื่นใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะไม่หวานจนเลี่ยนเกินไปนะคะ
เป็นตัวที่ผมรู้สึกคุ้นมากเลยครับพี่นาชี
ใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวเนี้ยค่ะ เป็นตัวที่เคยอยู่ใน Lush Classic Perfume หรือว่าเป็น Love นะคะ
ว้าว
เป็นBlack Label เป็นน้ำหอมป้ายดำของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะมีความพิเศษในเรื่องของกลิ่นที่แบบว่ามีความซับซ้อนมากขึ้น
ถูกต้องครับผมอันนี้แอบ
นะคะ
mention นิดนึงละกันครับ Black Perfume นะครับสำหรับน้ำหอมของ
ได้ ค่ะ
Lush ก็คือเป็นน้ำหอมที่มี signature ของกลิ่นที่มีความ represent ความเป็นแบรนด์ของ Lush มากๆเลยครับผมจะมีเอกลักษณ์มากๆเวลาที่ดมนะครับก็เลยได้
ใช่เลยค่ะ
inspiration มาทำเป็นตัวนี้เนาะ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นใครเอาไปใช้แล้วมันจะมีความ unique มาก ๆ เลย
ใช่ครับผม
นะคะ
Lushie ห้ามพลาดนะ
<laughs>
<laughs> พูดถึงเทศกาลของความรักหรือว่าเทศกาลของวาเลนไทน์แล้วครับพี่นาชี
ใช่ค่ะ
จะขาดของการมอบความรักสื่อสารความรักให้กัน แล้วก็การมอบของขวัญไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับผม
จริงค่ะ
แล้วปีนี้ครับ Lush เองก็คำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยครับแล้วก็เล่นใหญ่กับของขวัญอีกแล้วครับผม
จริงๆ เล่นใหญ่ทุกเทศกาลเลย
ถูกครับผมปีนี้ก็เล่นใหญ่มากๆแล้วก็คิดว่าน่าจะ touch ใจเหล่า Lushie มากๆเลยครับเพราะว่าในปีนี้ครับผมการให้ของขวัญสำหรับเทศกาลวาเลนไทน์ของ Lush ครับมีธีมด้วยครับผม
<laughs> ธีมอะไรคะ
ธีมชื่อว่า Return to Love ครับผม
อู้
ซึ่งอันนี้ครับผม Lush เราเชื่อว่าการ Return to Love หรือว่าการหวนคืนสู่ความรักเนี่ยครับเขาเชื่อว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นของสิ่งมีชีวิตบนโลกเลยครับไม่ว่าจะเป็นความรักที่ให้ทั้งกับตัวเองแล้วก็ความรักที่ให้แก่คนรอบๆข้างด้วยครับผมเรามาเริ่มที่กล่องของขวัญกล่องแรกกันเลยครับพี่นาชี
ได้เลยค่ะกล่องของขวัญกล่องแรกเราจะชื่อว่า
ครับ
With Love นี
นะคร่ับ
หน้าตาสีสันสดใสนะคะ แล้วก็ซูมเข้ามาค่ะ ซูมเข้ามาจะได้เห็น detail น้องได้นะคะ จะเป็นก้อนเมฆแล้วก็คิวปิดเต็มไปหมดเลย น่ารักสุดๆ แล้วก็เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ได้ทั้ง กับอ่างอาบน้ำเนาะเป็น bath product แล้วก็เป็น shower gel ด้วยนะคะ ครบเรียกว่าครบเลยจริงๆที่สำคัญมีโลชั่นในนี้ด้วยนะคะ
ครบเลย ใช่
ในนี้จะมีเป็น Love Shower Gel นะคะ ก็จะมี Dream Cream Body Lotion นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Tasty Toasty หรือว่าเป็น bath bomb ที่มีเป็นดอกกุหลาบทั้งหมด 7 ดอก
ถือได้ว่าตัว With Love ตัวเนี้ยครับเป็นตัวที่แบบครบจริงๆเนาะทั้ง routine เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำแบบ
ครบมากๆเลยค่ะ
showering หรือว่าจะเป็นการแช่อ่างนะครับแล้วก็ยังมีการไปนวดตัวทาครีมให้กันได้ด้วย
ถูกต้องเลยอู้
โอ้ย ดีมากๆเลยนะครับผมก็เลยตั้งชื่อว่า With Love เลยนะครับด้วยรักจากเรา
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญจะมี message ที่อยากจะสื่อออกไปด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตอ่านนิดนึงนะคะก็คือ
อืม
with love will make you feel like you're walking on air ก็คือความรักเนี่ยนะคะทำให้เราแบบเหมือนเดินแบบล่องลอยอยู่ในอากาศ
โอ
โอ้
เป็นความแบบสุขจนตัวลอย
้ ใช่เลยค่ะ มีความสุขสุดๆนะคะ
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมต้องทำเป็นแบบลายก้อนเมฆนี่เองเข้าใจแล้วนะครับผม
ใช่เลยค่ะเหมือนเดินอยู่บนแบบเป็นปุยเมฆเบาๆ สบายๆ ไม่ต้องคิดอะไรนะคะเมื่อเรามีความสุขกับความรักนะคะ
ใช่แล้วครับผมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคครับที่ Lush ของเราครับแบบร่วมกับตัว Poetry Pharmacy ครับผมก็เลยจะมีการสลักข้อความเป็น poem เล็กๆนะครับอยู่ในทุกกล่องของขวัญของ Lush ในคอลเลคชันวาเลนไทน์เราในปีนี้เลยครับ
ใช่เลยค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ
นะครับอย่าลืมจับจองนะตัวนี้น่ารักมากนะครับ
ครบเซตเลย หรือว่าใครที่อยากได้เป็น bath product แบบเต็ม max นะคะ
จุใจ
เราจะมากันที่กล่องของขวัญตัวถัดไปเนาะจะอยู่ตรงนี้เลยข้างหน้าสีสันสดใสแบบ Y2K Y2 ใจแบบนี้นะคะอู้ <laughs> นะคะ
<laughs> ครับ
ไหนมาดูกันซิว่าตัวนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ครับผมอย่างน้องคนนี้ครับมีชื่อว่า The Power of Love ใช่ไหมครับผมเป็นแบบพลังแห่งรักไปเลยนะครับ
พลัง
แบบตะโกนพลังรักตะโกนนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบรักตัวเองหรือว่า
<laughs> มันตะโกน ใช่เลยค่ะ
รักคนรอบข้างนะครับผม
ใช่เลยค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ครับ อย่างนั้นเลยรัก <laughs> เลิศนะครับผมสมแล้วเนอะ
แล้วก็ยังมีคำที่อยู่ข้างๆกล่องแบบนี้แบบเป็นทั้ง self love ไม่ว่าจะให้ความรักกับตัวเองหรือว่าคนรอบข้างก็ได้เหมือนกัน
ส่วนตัว bath product ที่อยู่ในนี้นะครับก็จะประกอบด้วยเป็น2 bath bomb นะครับที่ให้ลายบนผิวน้ำและ2ตีฟองเลยครับผมสำหรับ2 bath bomb ในนี้นะครับก็จะเป็นตัว Love Car ครับผมเป็นตัวคอลเลคชันของวาเลนไทน์เรานะครับแล้วก็มี Avo Bath
Avo Bath นะคะ ตัวนี้แบบเป็นหนึ่งใน
ใช่
Product ที่เป็น bath bomb ที่ขายดีของที่ร้านเลยนะคะ ตัวนี้จะให้เป็นกลิ่นเป็น feel แบบสปาจากตัว lemongrass หรือว่าตะไคร้นั่นเองค่ะ
ใช่ ถูกต้องแล้วครับแล้วก็มี2ตัวตีฟองน่ารักน่ารักนะครับตัวแรกเลยครับเป็นน้องใหม่ของเรานี่เองครับ
ใช่เลยค่ะ ค่ะ
Starry Combo นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวเลยครับเป็นตัวสายรุ้งนะครับผมเป็น
ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะเป็น rainbow
mini bubble bar ชื่อว่า Rainbow ใช่ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นนอกจากสีสันที่อยู่ภายนอกแล้วก็ยังมีสีสันภายในแบบว่าเต็มไปหมดเลยนะคะ ยังไงใครชอบแบบว่าแช่น้ำก็มาจับจองมาเลือกกันที่ร้านได้เลยนะคะ
ได้ครับอย่าลืม Power of Love ด้วยนะครับ
รักแบบตะโกน
ถูกต้อง
สำหรับใครที่รู้สึกว่า อุ๊ย ฉันอยากเลือกเองอ่ะ ฉันชอบแบบอย่างกล่อง with love อันเนี้ยค่ะ ได้ไหม แต่ว่าเราไม่อยากได้ของข้างในที่เป็นแบบเนี้ย แต่ว่าชอบลายนี้มากๆเลย
อยากให้จุใจกว่านั้น
อยากให้จุใจมากกว่านี้
ให้พิเศษกว่านั้น
ให้พิเศษกว่านี้
เพื่อคนพิเศษของเรา
ใช่ค่ะ
ครับสามารถ customize ของขวัญได้ด้วยตัวเองเลยครับผม
ใช่เลยค่ะอวยกันมาขนาดนี้แล้วนะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้ลายเดียวกัน เห็นคุณหน้าคุณตาอยู่แถวๆนี้บ้างไหมคะ
ล่องลอยอยู่แถวข้างหลังเรา
<laughs> ลองลอยอยู่แถวๆนี้บ้างไหมคะ โอเค
<laughs> ครับผม
ต่อไปก็จะเป็นตัว อยู่ไหนเอ่ย
ผ้า not wrap
อยู่นี่ <laughs>
นี่อยู่ด้านนี้เลยนะครับผม
จะเป็นลายเดียวกันกับตัวกล่องของขวัญ with Love เลยนะ
อย่างตัวที่อยู่ด้านหลังของเราตัวนี้นะครับเราเรียกเขาว่า not wrap เนาะจะมาอธิบาย
ใช่เลยค่ะ
not wrap เล็กๆแล้วกันครับเราเปรียบเสมือนเป็นผ้าอเนกประสงค์ที่สามารถใช้เป็นตัวห่อของขวัญให้แบบสุดพิเศษไปเลย
ใช่เลยค่ะ หรือว่าหลังจากที่ใช้ห่อของขวัญแล้วก็ยังสามารถเอามาอเนกประสงค์ทำเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ
ทำเป็น
ไม่ว่าจะเป็นผูก่ตัวเองผูก
ใช
โพกศีรษะทำเป็นเกาะอกไปเที่ยวทะเล หรือว่าห่อเป็นเบนโตะทำเป็นกระเป๋าก็ยังได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับผมแปลว่านอกจากของขวัญที่ให้ไปข้างในแล้วครับผมก็ยังสามารถเกาะติดความรักไปกับคนที่เรารักด้วยผ้า not wrap ผืนนี้ได้ด้วย
อุ้ยผูกใจสุดๆ
ถูกต้องครับผมสำหรับตัวแรกของเราเลยครับผมน้องชื่อว่า Love Struck ผมและอีกผืนนึงล่ะครับ
อีกผืนหนึ่งก็น่ารักไม่แพ้กันค่ะ จะเป็นผืนด้านขวาของเรานั่นเองนะคะ
ก็คือด้านซ้ายของลาชี่นั่นเองนะครับผม
ใช่เลยค่ะ <laughs> ตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะเจมส์
ตัวนี้ชื่อว่า Things We Love ครับผม
ทำไมถึงต้องเป็น Things We Love เพราะว่า จริงๆ ถ้าเป็นใน detail ที่อยู่บนผ้าอันเนี้ยนะคะ จะเป็นกิจกรรมที่เราทำในชีวิตประจำวันเลย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับสุนัขหรือเล่นกับแมวของตัวเองนะคะ หรือว่าเป็นฟังดนตรี หรือว่าจะเป็นการเต้นอะไรก็ได้ค่ะเล็กๆ น้อยๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเนาะเราไม่ต้องไปมองหาความสุขอะไรยิ่งใหญ่มากมายเนาะเรา appreciate กับ little things ที่เกิดขึ้นใน
โอ
ชีวิตของเราได้นะคะทำให้เราแบบว่าความสุขเล็กๆ
้ อบอุ่นมากเลย
น้อยๆ ก็ทำให้เราแบบว่ามีเขาเรียกว่ากำลังใจหล่อเลี้ยงในการใช้ชีวิตของเราได้ด้วยนะคะ
โอ้ย อยากได้เลยอ่ะ
อุ้ยขนลุกพูดแล้วขนลุกเอง
ขายผมแล้วเนี่ยหนึ่งคนแล้วอ่ะผมซื้อละ
ลูกค้าไม่ซื้อเดี๋ยวพนักงานซื้อเองนะคะ
นะครับสำหรับตัว Things We Love Not Wrap ตัวนี้นะครับก็ออกแบบโดยฟรีแลนซ์คนหนึ่งครับผมที่ได้ collaboration กับ Lush มานะครับชื่อคุณโซฟี่นะครับผม
และ ตัวสุดท้ายแล้ว
มาถึงตัวสุดท้ายครับผมแต่ว่า
ตัวสุดท้ายแล้ว
มาสุดท้ายแต่ว่าพิเศษสุดๆใช่ครับผมจะเป็นน้อง
โอเค สีสันก็น่ารักไม่แพ้กันเนาะตัวนี้
ถูกต้องเลยครับผมจะเป็นน้องทินคนนี้ครับผมนี่
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ น่ารักสุดๆไปเลย
ได้ครับผมน้องทินตัวนี้นะครับมีชื่อว่า We have to kiss a few fox นะครับผม
ไม่ได้มีแค่น้องกบตัวตรงนี้นะคะ แต่ว่า รอบๆกล่องของเราก็จะมีเป็นน้องกบด้วยเหมือนกัน อาจจะคุ้นเคยกับ การ์ตูนที่เราเคยได้รับชมเนาะสมัยตอนที่เรายังเด็กๆนะคะ
ยังเป็นเด็ก
ใช่ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเรามีเหมือนเป็น challenge ให้แบบ ลูกค้าที่ซื้อไปด้วยว่า เอ๊ะ เราจะจุ๊บน้องกบตัวไหนนะ แล้วเขาจะกลายมาเป็นพระเอกตัวจริงของเรา
โอ้
อุ้ย
เออ
<laughs> ใช่ไหมคะ
นะครับเลือกของขวัญชิ้นนี้นะครับให้กับน้องกบตัวไหนดี
ใช่เลยค่ะ
ได้ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นทินที่สามารถที่จะ customize สิ่งของใส่เข้าไปข้างในได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยครับพี่นาชี
ถูกต้องค่ะ ใช่เลยค่ะหลังจากที่เรานำไปให้เป็นของขวัญแล้ว
นะครับ
หลังจากนั้นเรายังไปเก็บสิ่งของต่างๆได้ด้วยนะ เป็นการจัด categorize ในบ้านเรายังได้เลย หมดแล้วค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ Valentine's ปีนี้เนาะมีใครชอบตัวไหนเป็นพิเศษกันบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ อย่าลืมเม้นบอกใต้คอมเมนต์ในคลิป YouTube ของเราได้นะครับผม
ใช่เลยค่ะ
เรา Lush Thailand รอฟังแบบความคิดเห็นจากคุณลูกค้า แล้วก็รอฟังเสียงจากเหล่าลัชชี่อยู่นะครับ
ค่ะยังไงฝาก Lush Thailand ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็น Lushie อยู่แล้วคอยติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ครับผมและถ้าเกิดว่าสนใจสามารถติดตามอีกได้หลายช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line Official ของเรานะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากวันไหนมีเวลาว่างสามารถแวะมาที่สาขาของเราได้เลยนะครับ ทั้ง 9 สาขาทั่วประเทศเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ที่สำคัญฝากสาขาน้องใหม่ด้วยนะคะ
นะครับ พระราม 3นะครั
พระราม 3ค่ะ
บฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ มีของขวัญสุด Exclusive ให้กับคุณลัชชี่ทุกคนที่ไปที่หน้าร้านของเราด้วยครับผม
ถูกต้องเลยค่ะ
เป็นตัว souvenir สติกเกอร์น่ารักน่ารักที่ออกแบบโดยพนักงานของ Lush Thailand ด้วยครับ
ถูกต้องเลยค่ะเดี๋ยวขึ้นสติกเกอร์ไว้ให้ตรงนี้ ตรงนี้
น่ารักมาก
<laughs> พอดีหรือเปล่า
น่าจะพอดีครับน่าจะพอดีครับผมคนตัดต่อเก่งอยู่แล้วผมว่าทำได้
พอดี โอเค
ครับผม
ได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้เราทั้งสองคน
ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมให้ความรักกับตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับ
ต้องขอลาก่อนแล้วนะคะ ถูกต้องค่ะแวะมาเจอกันที่ร้านทักทายกันได้นะคะนัชชี่ค่ะ
ได้เลยครับเจมส์คร
วันันี้ไปแล้วนะคะ
บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย